ที่รักเดี๋ยวจะมีไปส่งตู้เย็นบ้านป้าพรที่ดอนชัยที่รักเอารถมาแล้วก็ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟนะคะ กานดานนทนศักดิ์ค่ะ ปัจจุบันดำเนินธุรกิจชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดแม่ทาพาณิชย์ อยู่ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ค่ะ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ค่ะเปิดดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่น่าจะประมาณถ้ารุ่นพ่อกับแม่อะค่ะ น่าจะประมาณตอนนี้น่าจะประมาณสามสิบกว่าปีอะค่ะ ถ้าเป็นพูดถึงเรื่องกระบะเนาะน่าน่าจะเป็นกระบะเกือบทุกรุ่นของ Toyota น่าจะเริ่มจากตัวฮีโร่เนาะ แล้วก็มี Mighty X Vigo Revo ไอตัวสี่รุ่นก็น่าจะน่าจะแตะยี่สิบสามสิบปีแล้ว คือ Toyota เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องอคุณภาพความทน ไม่จุกจิก ระยะเวลาอายุการใช้งานยาวนานอย่างเงี้ยค่ะในการใช้งานชีวิตประจำวันก็ส่วนตัวพี่จะใช้ตัวสี่ประตูเรื่องดีไซน์ภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ โอเค ศูนย์บริการมีทุกที่ <laughs> ทุกที่ทุกจังหวัดมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเยอะคือ ในเรื่องของ Toyota เนี่ย เรื่องของคุณภาพมาตรฐานเนาะสมรรถนะการใช้งานแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเนี้ยเราก็ไม่ได้อยากต้องการให้ไปเจอรุ่นรถเราก็ไม่ได้อยากเลือกใช้รุ่นรถที่ เอ่อมันมีปัญหาจุกจิกต่อการใช้งานเพราะว่ามัน เหมือนมันจะกระทบต่องานของเราธุรกิจของเราสมมติว่าเราไปส่งของเราเกิดรถเสีย มันก็มีปัญหา เกี่ยวกับ ด้านการทำงานละ คือ Toyota นี่คือความจุกจิกนี่แทบจะไม่มีเลย ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะกับลูกค้าในเขตอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะ ที่ร้านจะตั้งอยู่ติดถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะชื่อร้านแม่ทาพานิชค่ะถ้ายังไงสนใจก็มีทางร้านมีเพจร้านนะคะชื่อว่า แม่ทาพานิช หรือเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม สาม หนึ่ง หก หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ